ทางกระทรวงพลังงานครับท่านก็ได้มีการชูต้นแบบอุปกรณ์ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ราคาถูกสำเร็จนะครับตั้งเป้าหมายจำหน่ายในปีหน้านะครับเร็วๆนี้เลยพร้อมทางเพิ่มทางเลือกนะครับช่วยให้ประชาชนเนี่ยประหยัดค่าไฟตามนโยบายของทางรัฐบาลครับ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับทางกระทรวงพลังงานได้มีการขับเคลื่อนนโยบายเดินหน้าปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์รูฟนะครับให้สะดวกเร็วยิ่งขึ้นโดยการจัดหาอุปกรณ์สำหรับผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูกซึ่งที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงพลังงานก็ได้มีการพยายามตรึงค่าไฟนะครับไว้ที่ระดับสี่บาทสี่ขออภัยครับสี่บาทสิบแปดสตางค์แต่ปัญหาค่าไฟนะครับยังเป็นภาระของพี่น้องประชาชนอยู่จึงจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาให้อย่างยั่งยืนนั่นก็คือการปรับปรุงกฎหมายแล้วก็จัดหาอุปกรณ์ในระบบของโซลาร์เซลล์ราคาถูกซึ่งก็เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวครับแต่ว่าสามารถประหยัดค่าไฟของพี่น้องประชาชนได้อย่างระยะยาวเลยนะครับโดยนายพีรพัฒน์สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังนะครับจากที่ได้เดินทาง หลังจากที่ได้เดินทางนะครับไปตรวจราชการที่ศูนย์ทดสอบผลิตไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อเป็นการเยี่ยมชมการทดสอบในเรื่องของเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับว่าเป็นครั้งแรกของกระทรวงพลังงานที่มีนโยบายแนวนี้ในในแนวทางนี้นั่นเองครับ
ครับ ครับ โดยทางคณะทำงานของกระทรวงพลังงานนะครับ ได้ผลิตต้นแบบของเครื่องอินเวอร์เตอร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักนะครับของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งปัจจุบันนะครับสำเร็จไปแล้วและกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพ ความเสถียรและความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล โดยตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถผลิตอุปกรณ์อย่างครบชุดเพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้ในปี หกแปด ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ต้นแบบที่นำมาทดสอบเป็นผลงานการออกแบบของนายทวีชัยไกรดวงหรือครูน้อยนะครับซึ่งเป็นคนคิดค้นนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์หลายอย่าง เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชน และเป็นหนึ่งในคณะทำงานของกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ โดยเครื่องอินเวอร์เตอร์นะฮะสามารถผลิตเพื่อจำหน่ายได้ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด สอดคล้องกับทางกระทรวงพลังงานนะครับ มีนโยบายที่จะส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ และมีแผนที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับพี่น้องประชาชนในราคาถูกในปี หกแปด นะครับ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายจากไฟฟ้าได้อีกทางหนึ่งครับ